อาหารเสริมสูตรรวมทุกสารอาหารผิวเน้นนวัตกรรม สารสกัดฟื้นบำรุงลึกระดับเซลล์จากประเทศฝรั่งเศส แล้วก็คอลลาเจนจากญี่ปุ่น คืนผิวสวยใน สิบสี่ วันพร้อมยืนยันด้วยผลการทดสอบจะดีจริงแค่ไหนดูในรีวิวนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว สรุปเอาอะไรเดี๋ยวหนูไม่ทันนะเนี่ย
ไม่เอาแกไปเลย
เอาแล้วอาหารเสริมบำรุงผิวลดริ้วรอยไม่เอาแล้วหรอ
ไม่เอากินอะไรก็ไม่ได้ผลหรอกเปลืองตังค์
พี่ก็ลองอาหารเสริมที่มีนวัตกรรมดูสิที่ฟื้นบำรุงลึกระดับเซลล์อ่ะเขาว่าดีนะ
โม้หรือเปล่า
เขาว่าผิวสวยครบจบสามเด้งเลยนะ ปกป้องฟื้นฟูบำรุง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ พอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็มักจะเริ่มมีปัญหาผิวแบบผิวมีริ้วรอยไม่เต่งตึงเนอะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เกิดจากคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินในผิวที่ลดลงเนี่ยค่ะ ซึ่งหมอพูดบ่อยละ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะเป็นโครงสร้างจำเป็นในผิวหนังเรานะคะที่ทำให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่นเนอะหมองเชื่อว่าคุณคุณหลายคนเนี่ยก็แก้ปัญหาด้วยการซื้อคอลลาเจนมาทาน แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ อาจเพราะว่าด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะข้อแรกเลยก็คือโครงสร้างคอลลาเจนที่กินเข้าไปไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาผิว ใครที่เคยตามคลิปเก่าๆของหม่องเนี่ยจะรู้ว่าหม่องพูดบ่อยเนาะว่าคอลลาเจนมีหลายชนิด แต่ละชนิดก็ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวที่แตกต่างกัน อีกอย่าง amino acid profile ที่อยู่ในคอลลาเจนเนี่ยก็มีผลนะคะคุณ เพราะว่าเขาเกิดจากการที่นำกรดอะมิโนเนี่ยมาเรียงต่อกัน ซึ่งถ้าจะให้เหมาะกับการที่มาเสริมบำรุงผิวเราเนี่ยค่ะ amino acid เหล่านี้ค่ะ เวลาที่กินเข้าไปก็ต้องสามารถที่จะไปเป็นสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจนได้ดี ข้อที่สองอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยไม่ได้ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาหลักที่มาทำร้ายผิวเรา อย่างพวกอนุมูลอิสระหรือแม้กระทั่งสาเหตุอื่นๆที่เป็นตัวเร่งให้เกิดริ้วรอยพวกนี้เนาะ ยิ่งในยุคนี้ค่ะที่เราต้องเจอแบบเลี่ยงไม่ได้อะ พี เอ็ม สองจุดห้า อาหารการกินเอ่ย พักผ่อนน้อยความเครียดเป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่บำรุงแต่เราไม่ได้มีการป้องกันอนุมูลอิสระที่จะเป็นตัวมาทำร้ายผิวเราอีกทีเนี่ยนะ สารอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมองมองว่ามันก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่ามันไม่เพียงพอต่อการดูแลผิวในยุคนี้แล้วอะค่ะ วันนี้หมอจะมารีวิวผลิตภัณฑ์หนึ่งนะ ซึ่งถือได้ว่าเขามีจุดเด่นนะ คือเขารวมทุกสารอาหารผิวอะค่ะคุณทั้งฟื้นฟูบำรุงป้องกันไว้ในกล่องเดียวเลยนะ อย่างที่บอกไปแต่แรกนะคะว่าเขามีคอลลาเจนนะที่มาตอบโจทย์การฟื้นบำรุงผิว รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องได้ลึกถึงระดับเซลล์นะคะ ที่หมอพูดถึงคือสูตรนี้เลยค่ะ HIDAILY HIQUA HIQUAGEN นะ กล่องก็จะหน้าตาแบบสีแดงๆแบบนี้เนาะหม่องทานหมดไปกล่องนึงแล้ว อันนี้เป็นกล่องใหม่ที่หม่องเปิดแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีแบบเป็นซองแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นแคปซูลแบบนี้ด้วยสำหรับหม่องอ่ะสูตรเด่นของจุดนี้มีอยู่หลักๆสองข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเขามีสารสกัดจากผลไม้สีแดงเจ็ดชนิดนะคะ ที่เป็น super antioxidant นะคุณ ก็ถือว่าเป็นอาหารผิวที่ไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาหลักที่ทำให้เกิดริ้วรอยแล้วก็ปัญหาผิวต่างๆนะคะ นั่นก็คือการไปจัดการกับสารอนุมูลอิสระนั่นแหละ สารสกัดจากผลไม้เจ็ดชนิดเนี่ยค่ะ ก็จะมีสารสกัดจากทับทิมสเปนนะ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากส้ม สารสกัดจาก acerola cherry สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ สารสกัดจาก rosehip แล้วก็สารสกัดจากมะเขือเทศค่ะ ซึ่ง ตัวเอกของสารสกัดในสูตรนี้เลยเนี่ยก็คือสารสกัดจากทับทิมเนี่ยค่ะเขาใช้สารสกัดจากทับทิมที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ ดี Some NANO-TECHNOLOGY อันนี้เป็นสิทธิบัตรนะเป็นสิทธิบัตรของฝรั่งเศสนะคะก็เป็นนาโนแคปซูลที่มีโครงสร้างของฟอสโฟไลปิดที่สกัดมาจาก
Okay.
pomegranate seed oil หรือว่าสกัดมาจากเมล็ดทับทิมเนี่ยนะคะเพื่อให้มีโครงสร้างเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ผิวเราเนาะช่วยให้สารสกัดจากทับทิมสามารถที่จะซึมเข้าไปลึกถึงระดับเซลล์ได้ ข้อดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะป้องกันสารออกฤทธิ์ไม่ให้เสื่อมสภาพนะคะก่อนที่จะไปเข้าสู่เซลล์ผิวเรานะซึ่งหมอต้องมาพูดถึงตรงนี้ก่อนว่าสารสกัดจากทับทิมเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติเป็น Superoxide Dismutase Like Activity นะคะหรือหลายคนอาจจะคุ้นหูว่าเขามีคุณสมบัติเป็น เอส โอ ดี นะคะก็จะเหมือนกับการออกฤทธิ์ของ เอส โอ ดี ที่หมอเคยพูดไปในเมลอนนะคะมีรายงานว่าทับทิมเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะมีเอนไซม์ superoxide dismutase หรือว่า เอส โอ ดี ที่สูงนี่แหละโดยเอนไซม์นี้ค่ะมีความสำคัญในการไปกำจัดอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในเซลล์ของร่างกายเรานะคะและสำคัญต่อการช่วยลดอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นของร่างกายที่มีผลมาจากการถูกทำร้ายจากอนุมูลอิสระนะคะอย่างเช่นพวกโรคความเสื่อมความแก่ของเซลล์การเกิดมะเร็งรวมถึงการอักเสบต่างๆด้วยยังมีรายงานนะคะว่าการอักเสบของสิวหรือว่าการอักเสบจากผิวแพ้ง่ายเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนด้วยนะเมื่อทานสารสกัดจากทับทิมแถมสารสกัดจากทับทิมเนี่ยค่ะยังพบว่ามีฤทธิ์ป้องกันผิวไม่ให้ถูกทำร้ายจากรังสีต่างๆที่มากับแสงแดดด้วยนะคะคุณคืออันนี้ต้องบอกว่าดีเลยคือผมชอบนะเพราะว่าบ้านเราอย่างที่เห็นนะคะว่าแดดแรงมากนอกจากนี้เขายังมีผลการทดสอบของตัวสารสกัดจากทับทิมที่ใช้ในสูตรนี้นะคะพบว่ามีฤทธิ์ช่วยป้องกันคอลลาเจนและก็อีลาสตินจากการถูกทำลายและผลการทดสอบกับอาสาสมัครที่ทานสารสกัดจากทับทิมเนี่ยยังพบอีกว่าสามารถช่วยปรับสภาพผิวให้ผิวดีขึ้นให้ผิวชุ่มชื้นเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยลดลงฝ้าก็ดูจางลงด้วยนะคะต่อมาเป็นจุดเด่นข้อที่สองของสูตรนี้นะคะก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนเป็นสูตรเฉพาะของ HIDAILY นะคุณเรียกว่า Triple Collagen Matrix นะคะซึ่งเขาก็ประกอบไปด้วยคอลลาเจนที่เป็น granule ไตรเปปไทด์นะแล้วก็เพปไทด์แล้วเขาก็จะมี เอช เอ ซี พี คอลลาเจนด้วยนะคะหมองเชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นหูกับ เอช เอ ซี พี คอลลาเจนนะว่าเป็นคอลลาเจนที่มาช่วยเรื่องผิวได้ดีงามมากส่วนคอลลาเจนที่ใช้เนี่ยเขาสกัดมาจากส่วนของเกล็ดปลานะคุณซึ่งได้รับการการันตีมาตรฐาน Best Aquaculture Practice ที่อเมริกานะคะเป็นมาตรฐานที่รับรองขบวนการเลี้ยงค่ะคุณว่ามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงพวกความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะรวมทั้งสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วยนะเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตคอลลาเจนก็เป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเขามาล็อกโครงสร้างของคอลลาเจนไตรเปปไทด์เนี่ยค่ะให้มีกรดอะมิโนหลักสามชนิดก็คือไกลซีนไฮดรอกซีโพรลีนแล้วก็โพรลีนนะซึ่งโครงสร้างแบบนี้มีมากถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะข้อดีของการที่ล็อกโครงสร้างไว้แบบนี้ค่ะนอกจากจะช่วยให้คอลลาเจนดูดซึมได้ดีแล้วเนี่ยนะคะยังสามารถที่จะช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ให้ผิวเต่งตึงได้ซึ่งหมอพูดบ่อยมากนะเกี่ยวกับการล็อกโครงสร้างของ amino acid ที่อยู่ในคอลลาเจนเนี่ยซึ่งก็ไปสอดคล้องกับรายงานนะคะว่าเมื่อทานคอลลาเจนเปปไทด์จากเกล็ดปลาเข้าไปแล้วตรวจพลาสมาหรือว่าตรวจน้ำเลือดเราเนี่ยค่ะจะพบปริมาณคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดที่มีกรดอะมิโนไฮดรอกซีโพรลีนเป็นองค์ประกอบหรือ hydroxyproline containing peptide ในปริมาณที่สูงกว่าคอลลาเจนเพปไทด์จากแหล่งอื่นนะคะซึ่งคอลลาเจนเพปไทด์ชนิดนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาสามารถที่จะทน ต่อน้ำย่อยของกรดในกระเพาะอาหารนะได้ดีกว่าชนิดอื่นนะคะทำให้รอดจากการถูกย่อยแล้วก็เหลือไปดูดซึมเอาไปใช้งานได้เนาะมีรายงานการทดสอบในห้องทดลองกับ Human Skin Fibroblast นะคะก็คือเซลล์ที่เกี่ยวกับการสร้างเนื้อเยื่อเพื่อสมานแผลแล้วก็การสร้างอีลาสตินคอลลาเจนของเรานี่แหละค่ะพบว่า hydroxyproline containing peptide เนี่ยค่ะโดยเฉพาะชนิดที่เป็นกรดอะมิโนโพลีนต่อกับไฮดรอกซีโพลีนนะสามารถกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของไฟโบรบลาสต์ได้นะนอกจากนี้ยังพบว่าคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดนี้นะคะสามารถกระตุ้นการแสดงออกของยีน hyaluronan synthase ทูนะพูดง่ายๆว่าเป็นการเพิ่มการกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid นั่นแหละค่ะจากผลการทดสอบคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่เป็นคอลลาเจนในสูตรนี้นะคะกับไฟโบรบลาสต์นะคะพบว่าสามารถกระตุ้นการสร้าง hyaluronic acid ที่มาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวเพิ่มขึ้นได้เยอะถึง สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรเลยนะคะนอกจากสารสกัดที่เป็นอาหารผิวจากผลไม้เจ็ดชนิดมีการมาเสริมเรื่องผิวด้วยคอลลาเจนแล้วนะยังมีสารอีกสี่ชนิดที่มาช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะคือยิ่งศึกษายิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นอาหารเสริมที่มาตอบโจทย์เรื่องการบำรุงผิวโดยเฉพาะเลยเนาะทั้งคอลลาเจนชนิดที่ดูดซึมเร็วก็อยู่ในรูปแบบซองนะคะมาช่วยเสริมคอลลาเจนในชั้นผิวเนาะแล้วก็มีสารสกัดที่มาลดการสลายคอลลาเจนรวมถึงต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นต้นตอหลักเลยอะที่ทำให้เราเกิดปัญหาผิวต่างๆรวมถึงริ้วรอยเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะอยู่ในรูปแบบแคปซูลคือเรียกได้ว่าดูแลควบคู่กันทั้งบำรุงฟื้นฟูป้องกันในกล่องเดียวเลยเนาะเขามีการการันตีจากซัพพลายเออร์ด้วยว่าแต่ละซองแต่ละเม็ดที่ใส่เข้ามาเนี่ยค่ะใส่จริงไม่ได้overclaim นะมั่นใจว่าทุกกล่องมีสารสกัดจากนวัตกรรมแน่นอนสำหรับ HIDAILY HIQUA HIQUAGEN หนึ่งกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคอลลาเจนแบบซองมาแบบนี้เนี่ยค่ะสิบซองนั้นคุณมีสารสกัดจากผลไม้สีแดงที่เป็นแบบแคปซูลเนี่ยนะคะอีกสิบเม็ดเพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะหมอก็กินได้สิบวันนะตัวคอลลาเจนที่เป็นไฮควาเจนเนี่ยค่ะหมอก็ชงกับน้ำนะน้ำเปล่านะคะ อ่าชงให้ดูปกติหมอจะทานเป็นก่อนนอนนะช่วงก่อนนอนช่วงท้องว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างดูดซึมได้ดี เนี่ยค่ะสีเขาก็จะเนี่ยสีแบบนี้ คือรสชาติอาจจะออกแนว fruity fruity หน่อยไม่คาวนะคะคุณทานง่ายเลยส่วนสารสกัดที่เป็นผลไม้สีแดงเจ็ดชนิดเนี่ยค่ะก็คือแบบนี้นะเขาก็จะเป็นแบบแคปซูลนะคะอันนี้กินไปแล้วเม็ดหนึ่งนะกล่องใหม่อันนี้จะกินเป็นหนึ่งเม็ดหลังอาหารตอนเช้านะคะคือผมชอบนะผมว่าแบบเขากินได้ทั้งเช้าเย็นอ่ะเหมือนเป็นการบำรุงผิวจากข้างในตลอดทั้งวันเลยคือเขาเป็นตัวมาเสริมกับพวกครีมบำรุงหรือว่าครีมกันแดดที่เป็นการปกป้องผิวจากภายนอกด้วยเนาะหมองทานมากล่องนึงแล้วแต่กล่องนี้เปิดใหม่นะก็สองอาทิตย์แล้วเนาะหมองว่าหมองผิวลื่นขึ้นนะเวลาอาบน้ำเนี่ยจะสังเกตได้ผิวก็ดูเนียนขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออเราดู
Okay.
fresh ขึ้นนะคะหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะคุณราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่เขามีโปรโมชั่นนะตอนหมองซื้อเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยเหลือแค่เก้าร้อยสี่สิบบาทนะคะถ้าเป็นสองกล่องก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทสามกล่องก็เหลือแค่ ส องพันสามร้อยเจ็ดสิบหก บาทค่ะ คุณคุณที่สนใจก็หาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ของ HIDAILY นะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท HIDAILY ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ ใครมีปัญหาริ้วรอยริ้วรอยมาก่อนวัย ผิวหมองคล้ำต้องออกไปเจอกับพวกมลภาวะแบบนี้บ่อยๆนะคะผมก็แนะนำให้ลองนะ แล้วก็ใครลองแล้วอย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์ แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูหมองไปแล้วนะคะ